ในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมานะครับถ้าใครมี Netflix หรือติดตามข่าวสารวงการการ์ตูนมาบ้างเนี่ยคงจะเคยผ่านตาหรือเคยเห็นหนังเรื่องอายาโตะมาโจครับหรือในชื่อไทยคือมหัศจรรย์แม่มดอาญามาบ้างหรือถ้าใครไม่เคยเห็นนะครับก็ไม่ว่ากันนะฮะเพราะจริงๆแล้วนะครับในตอนฉายโรงในไทยของเรื่องนี้เนี่ยซาเองไม่รู้เลยครับว่ามันมาฉายในไทยตอนไหนแต่เรื่องนั้นครับเอาไว้ก่อนถึงคุณจะไม่รู้จักเรื่องอายาโตะมาโจมายังไงเนี่ยคุณก็ต้องได้ยินเสียงเคมาตามลุ่มแม่น้ำครับว่าอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยเป็นอนิเมะเรื่องล่าสุดของ studioghibli ที่มันเป็น3มิติและโดนด่าทุกมิติส่วนจะโดนด่าเรื่องอะไรเนี่ยลองไปติดตามเรื่องอายาโตะมาโจกันเองแล้วกันนะครับซาเอะไม่ขอพูดในคลิปนี้นะฮะเดี๋ยวมันจะกินเวลาคลิปเกินไปเอาเป็นว่าเรามาเข้าเนื้อหารายการ Me Station กันเลยดีกว่าครับซึ่งมันเกี่ยวกับอายาโตะมาโจเรื่องตะกี้นั่นแหละฮะซึ่งเหมือนที่ซาเอะบอกครับว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยมันโดนด่าเยอะและโดนวิจารณ์มาเยอะมากๆแต่คำวิจารณ์ในต่างประเทศเนี่ยก็สู้วิไทยเราไม่ได้ครับเพราะมันทั้งกระชับและได้ใจความและทำให้ซาเอะเนี่ยอดยิ้มไม่ได้เลยละฮะถ้าทุกคนยังไม่รู้นะครับว่าคนไทยบางคนเนี่ยวิจารณ์หนังเรื่องนี้ว่าอะไรบ้างซาเอะมีตัวอย่างให้ทุกคนฟังครับไปฟังกันเลยหนังเนี่ยมันโคตรเหี้ยดูหนังเรื่องนี้จบเนี่ยแทบหมดศรัทธากับจิบิเลยครับเฮ้ยเอาชื่อจิบิออกเถอะครับผมว่าล่ะมันอายเขาและนั่นแหละครับคือ2คำวิจารณ์คุณภาพที่ทำให้ซาเอะเนี่ยหยุดยิ้มไม่ได้เลยล่ะครับและในช่วงเวลาที่ซาเอะกำลังยิ้มอยู่เนี่ยก็เกิดคำถามขึ้นมาในหัวเหมือนกันครับว่าพวกพี่เขาเนี่ยเป็นใครครับเนี่ยและเพราะคำถามเมื่อกี้แล้วครับที่ทำให้ซาเอะต้องไปค้นหาชื่อผู้ถือหุ้นของจิบิทั้งหมดว่ามีคนไทยถือหุ้นอยู่บ้างไหมและใจความโดยสรุปไม่ให้ยืดยาวนะครับคือพวกพี่2คนที่ด่าจิบิตะกี้เนี่ยเขาไม่มีความสัมพันธ์ทางสายเลือดอะไรกับ studioghibli เลยแม้แต่น้อยเลยล่ะครับและพวกพี่แกจะเดือดร้อนแทนจิบิทำไมเนี่ยจิบิก็ไม่ใช่ทีมฟุตบอลนะครับที่แพ้ทีมไหนเนี่ยต้องโดนล้อไอ้วัฒนธรรมแฟนคลับเดือดร้อนแทนเจ้าของเนี่ยผมขอแค่วงการฟุตบอลพอนะฮะไม่ต้องลามมาวงการการ์ตูนเลยกลับมาเข้าเรื่องของเรากันต่อในคลิปนี้นะครับที่เกี่ยวกับอนิเมะเรื่องอายาโตะมาโจที่ทุกคนคิดว่าคลิปนี้เนี่ยคงเอาหนังเรื่องนี้มารีวิวใช่ไหมผมบอกเลยครับว่ามันไม่ใช่เพราะ Me Station วันนี้ของเราครับซาเอะจะพาทุกคนเนี่ยไปดูภาพยนตร์ในยุคเริ่มต้นของ studioghibli กันว่าหนังในยุค 80 ยุคเริ่มต้นของเขาเนี่ยมีหนังเรื่องอะไรบ้างและหนังอนิเมะเรื่องไหนที่รายการ Me Station ของเราหยิบมาแนะนำในวันนี้ขอเชิญทุกคนไปเจอกับพวกเขาที่รออยู่ในยุค 80 กันเลยดีกว่าฮะ
母さん、お元気ですか？
ในปี 1982 นิตยสารการ์ตูนอนิเมตได้ตีพิมพ์มังงะเรื่องคาเซโนทานิโนนารูซิสกาและนั่นถือเป็นผลงานแจ้งเกิดในฐานะนักเขียนมังงะของคุณฮายาโอะมิยาสกิมากๆและถ้าทุกคนจะถามนะครับว่ามังงะเรื่องนี้ดังขนาดไหนคำตอบเนี่ยมันชัดเจนมากนะครับเพราะว่าถึงแม้ว่ามังงะเรื่องนี้จะตีพิมพ์ตอนใหม่ลงทุกเดือนในนิตยสารอยู่แล้วยังจะมีสตูดิโอผลิตอนิเมะท็อปคลับที่ในตอนนั้นเนี่ยก็ยังไม่ได้มีผลงานโดดเด่นอะไรนอกจากหนังแอนิเมชันเรื่องนึงที่ชื่อสากลเนี่ยคือ The Wizard of Oz ซึ่งถ้าเทียบกับผลงานในยุคนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าธรรมดาสามัญสุดๆและสตูดิโอท็อปคลับเนี่ยแหละครับที่เป็นคนไปขอซื้อลิขสิทธิ์มังงะเล่มแรกของคุณฮายาโอะเนี่ยไปทำหนังโดยที่ภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่องนี้นะครับมีคุณอิซาโอะทากาฮาตะหนึ่งในอดีตผู้กำกับอนิเมะเรื่องอสูรน้อยคินทาโร่มายืนในฐานะโปรดิวเซอร์หลักและยังไม่พอครับเมื่อหนังเรื่องนี้เนี่ยทำมาจากมังงะของคุณฮายาโอะและจะทำอนิเมะทั้งทีเนี่ยทำไมเราไม่เอาคุณฮายาโอะเนี่ยมายืนในฐานะผู้กำกับไปเลยล่ะทำให้คุณฮายาโอะมิยาสกิได้ก้าวเข้ามามีส่วนร่วมในผลงานแอนิเมชันเรื่องนี้ทำให้ผลงานระดับตำนานได้เริ่มต้นขึ้น Nausicaä มหาสงครามหุบเขาแห่งสายลม
地球を、自然を、生き物すべてを慈しむ。
หนังเรื่องนี้ได้ออกมาให้ทุกคนได้รับชมในปี 1984 ได้ผลงานความวิจารณ์อย่างงดงามพร้อมคำชื่นชมอย่างมหาศาล และดูเหมือนว่าคนทั่ววงการของแอนิเมชันญี่ปุ่นกำลังจับตามองมาที่หนังเรื่องนี้สุดๆ แต่ถึงแม้จะได้คำชื่นชมมากขนาดไหน พี่ท็อปคราฟของเราเนี่ยแม่งก็ลื่นล้มทั้งคำชื่นชม ล้มละลายชิบหายจนปิดบริษัทไปในปี 1985 ทำให้ทีมงานบางส่วนท็อปคราฟต้องย้ายออกไปสร้างสตูดิโอใหม่ โดยที่ไม่รู้เลยว่าการเลือกทำแบบนั้นมันคือการปฏิเสธจิบิในทางอ้อม เพราะเมื่อทีมงานหลายๆคนจำเป็นต้องออก ก็ยังมีทีมงานและนักธุรกิจกลุ่มหนึ่งที่กำลังจะปฏิรูปท็อปคราฟที่กำลังเจ๊งไม่เป็นท่า ให้กลับมาเจ๋งในชื่อของ studioghibli โดยทีมงานและนักธุรกิจเหล่านั้นนะครับซาเอะทุกคนเนี่ยจำชื่อพวกเขาให้ดีๆ เพราะ EP ต่อไปของรายการ Meditation นะครับทุกคนจะได้เจอกับผลงานที่พวกเขาเนี่ยได้สร้างสรรค์ขึ้นมาให้เราได้ชมโดยในยุค 80 นี้นะครับผมขอพาทุกคนไปดูผลงานที่สร้างชื่อให้กับชายที่มีชื่อว่าฮายาโอะมิยาซากิกัน กับอนิเมะเรื่องลาพิวต้าพลิกตำนานเหนือเวหาครับ
สถานีที่หนึ่ง
ผมก็คล้ายคานะครับว่า EP ที่แล้วเนี่ยเราเล่าไปแล้วนะครับ ดังนั้นเมื่อกี้บือกันไปนะครับ ถือว่าผมไม่ได้พูดแล้วกันนะครับ เอาไหมเอาไหมโดยในยุค 80 นี้นะครับ ผมขอพาทุกคนไปดูผลงานที่สร้างชื่อให้กับชายที่มีชื่อว่าฮายาโอะมิยาซากิกัน กับอนิเมะเรื่องโตนาริโนะ totoro totoro เพื่อนรัก
私は自分も会えたらいいなと思っています。
สถานีที่ 1 สู่แดนชนบทณใจกลางชนบทแห่งหนึ่งในช่วงปี 50 ก็ได้มีครอบครัวหนึ่งย้ายจากความเจริญของเมืองกรุงหันหน้าสู่ชนบท ดินแดนที่ห่างไกลความวุ่นวายทุกอย่าง และสมาชิกครอบครัวนี้ประกอบไปด้วยคุณพ่อแสนใจดีอย่างทัตสึโอะชายหนุ่มวัยทำงานที่มีลูกสาวสุดน่ารักถึง2คน อย่างซัตสึกิจังกับเมจัง ที่ถึงแม้ว่าเธอทั้งคู่ต้องย้ายบ้านใหม่ แถมคุณแม่ของสองสาวน้อยนี่ยังต้องมาป่วยด้วยวัณโรคเข้าโรงพยาบาลไปอีก เรียกได้ว่าถ้าหนังเรื่องนี้เนี่ย setting อยู่ในประเทศไทยนะครับชีวิตแบบซัตสึกิเนี่ยเรียกได้ว่ามรสุมชีวิตเลยละฮะและแค่นั้นยังไม่พอนะครับเมื่อบ้านที่ครอบครัวของตัวเอกไปอยู่เนี่ยมันเสือกหน้าวังเวงจะมีผีแหล่ไม่มีผีแหล่ไปอีกและทุกคนคงคิดใช่ไหมฮะว่าพวกเมย์เนี่ยเป็นสาวน้อยธรรมดาธรรมดากลัวผีจนนอนไม่หลับอยากกลับบ้านเก่าจะได้ขาดเมามาในโลกวิญญาณไปแล้วแล้วก็คุณคิดผิดครับเพราะแทนที่เด็กสองหน่อนี่นะครับจะกลัวพวกแม่งเสือกสวมวิญญาณพี่ป๋องกระพลครับเล่นล่าท้าผีกันในบ้านแต่แทนที่สองพี่น้องนี่นะครับจะเจอผีพวกเธอนั้นเจอก้อนฝุ่นแทนซะงั้นและยังไม่จบครับเพราะไอ้สองพี่น้องเนี่ยมันยังเชื่อฝังหัวเขาว่าไอ้ที่เห็นเนี่ยมันคือผีและทุกคนที่ชมคลิปนี้กับซาเอะนะครับคงเห็นเหมือนกันใช่ไหมครับว่ามันคือฝุ่นถ้ามันอยู่ในบ้านซาเอะนะครับซาเอะคงเตรียมเครื่องดูดฝุ่นมาดูดแล้วล่ะฮะผมคงไม่สวมวิญญาณพี่ป๋องกระพลต่อแน่ๆแต่ที่เราคนดูนะครับจะได้ชมรายการล่าท้าผีของพี่เมย์กับพลต่อเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเวลาออกอากาศของรายการนี้ครับมันหมดซะก่อนทำให้คุณโปรดิวเซอร์พ่อของพวกเธอเนี่ยบอกให้ทั้งสองเนี่ยเตรียมปิดรายการบอกลาคนดูอย่างคุณยายอ่ะงงใช่ไหมฮะว่าคุณยายมาจากไหนคือคุณยายแกเนี่ยเข้ามาช่วยคุณพ่อของทั้งคู่ครับทำความสะอาดบ้านจนเสร็จไปแล้วในระหว่างที่สองตัวนี้จัดรายการล่าท้าผีอยู่นั่นแหละฮะและพอจบรายการล่าท้าฝุ่นในตอนแรกลงไป ในวันต่อมาครับพวกเราคนดูเนี่ยก็จะไม่เจอรายการนี้แล้วล่ะฮะเพราะสองพิธีกรตัวจิ๋วของเรานะครับต้องไปเยี่ยมคุณแม่ของพวกเธอที่โรงพยาบาลซึ่งไอ้สองพิธีกรตัวจิ๋วเนี่ยคงไม่ไปจัดรายการต่อที่โรงพยาบาลแน่นอนครับทำให้รายการนี้เนี่ยต้องย้ายวันออกอากาศไปในวันต่อมานั่นเองครับและพอมาถึงในวันนี้ครับสาวน้อยเมกพลเนี่ยก็ต้องเจอสิ่งลี้ลับเข้าอย่างจังทำให้น้องเมกพลของเรานะครับเริ่มไล่ตามวิญญาณตัวน้อยนั้นไปจนทำให้เราเห็นแล้วครับว่าวิญญาณตัวนี้เนี่ยมีเพื่อนด้วยและมันก็น่ารักมากเลยล่ะฮะแต่อีน้องเมกพลนะฮะเธอก็ยังโชว์ skill นักสะกดรอยไล่ตามพวกน้องวิญญาณไปและการตามในครั้งนี้ของเมกพลเนี่ยแหละฮะที่ทำให้เธอได้พบกับเขา totoro สถานีที่2เจ้าป่า totoro ในช่วงเย็นของวันเดียวกันพี่สาวของเมกพลอย่างซัตสึกิที่กลับมาจากโรงเรียนผนึกกำลังของคุณพ่อตามหาน้องเมกพลของเราเป็นยกใหญ่แต่ยังไม่ทันจะเหนื่อยในการหาครับพี่ซัดของเรานะครับก็เจอเจ้าหมวกฟางของเมกพลตกอยู่หน้าโพรงต้นไม้และพอพี่ซัตสึกิของเรานะครับเดินตามเข้าไปร่างของเด็กน้อยที่แสนจะไร้เดียงสาได้นอนกองอยู่บนพื้นและเหตุการณ์ที่อยู่ตรงหน้าก็ทำให้ซัตสึกิรีบวิ่งไปหาน้องสาวผู้เป็นที่รักแต่มัน ก็สายไปแล้ว เพราะแม่หนูน้อยเมกพลครับเสือกมานอนกลางวันอยู่ในนี้ไม่ต้องตกใจนะฮะเรื่องนี้ไม่มีใครตายหรอกครับเพราะถ้าเรื่องนี้มัน dark เองเนี่ยอนิเมะเรื่องที่ฉายใกล้ๆกับเขาเนี่ยจะโกรธเอานะฮะและพอทั้ง3คนได้เจอกันน้องเมกพลของเรานะครับก็พูดเรื่อง totoro ไม่หยุดเลยโดยเนื้อหานะครับมีใจความว่า totoro เนี่ยมีจริงๆนะมันตัวใหญ่มากๆเลยแต่คำพูดของเด็ก4ขวบนะครับให้ไปพูดกับฝุ่นเนี่ยฝุ่นมันยังไม่เชื่อเลยล่ะครับทำให้ทุกคนในบ้านเนี่ยไม่ได้ใส่ใจเรื่องนี้ขนาดนั้นจนกระทั่งในวันที่ฝนโหมกระหน่ำที่มันประจวบเหมาะกับวันที่พ่อของสองสาวน้อยไปทำงานที่โตเกียวพอดีและตัวคุณพ่อก็เสือกไม่พกร่มไปด้วยอีกต่างหากทำให้สองสาวน้อยต้องไปยืนทอดน่องที่ป้ายรถเมล์ซึ่งไร้ผู้คนและเมื่อฟ้ายิ่งมืดลงประตูของโลกวิญญาณก็ได้เปิดออกและเมื่อสาวน้อยซัดจังหันไปมองทางซ้ายมือของเธอ เธอ ก็เจอเข้ากับมันพร้อมกับคำพูดที่มันพูดกับเธอว่า
ขอเซ็ตหย่อสูตรต่อสูตรพอสี่หม้อสองห่อใส่ไข่
และเมื่อสาวน้อยซัดจังได้ยินแบบนั้นเธอเลยตัดสินใจพูดตอบกลับไปว่า
คือเหี้ยอะไรของมึงไอสัตว์
แล้วแม่งเกี่ยวห่าอะไรกับจิบิวะเนี่ยทุกคนไม่ต้องไปจำเรื่องตะกี้นะฮะกลับมาสู่เนื้อหากันต่อและเมื่อซัดจังเธอหันไปมองทางซ้ายมือของเธอนะครับเธอก็ได้พบกับ totoro ที่ไอ้เต้าตัวนี้นะครับมายืนรอพ่อเป็นเพื่อนบวกกับเขาเนี่ยก็เตรียมโชว์อะไรอีกมากมายให้สองพี่น้องซัตสึกิกับเมย์ได้เห็นจนพวกเธอกับ totoro นะครับได้สนิทกันในที่สุดสถานีสุดท้ายพี่น้องเมื่อผ่านไปหลายอาทิตย์พวกซัดจังก็เริ่มสนิทกับคนแถวนั้นแล้วและในวันนี้พวกซัดจังกับคุณยายก็กำลังลูดก้านเคี้ยวใบหลังทำงานกันเสร็จและในระหว่างนั้นครับพนักงานส่ง EMS โทรเลขอย่างคันตะหลานคุณยายนะครับก็รีบซอยวิ่งมาหาพวกซัดจังพลังใบเลยล่ะฮะเพื่อมาส่งโทรเลขนะครับไม่ใช่มาลูดก้านด้วยกันนะฮะและเนื้อความในนั้นครับมันทำให้หนูซัดจังพลังใบเนี่ยต้องรีบไปโทรหาคุณพ่ออย่างไวว่าโรงพยาบาลส่งโทรเลขมาให้พ่อโทรกลับด่วนซึ่งด้วยพลังสู้แดดของซัดจังนะครับทำให้เธอลืมแคร์ความรู้สึกของน้องเมกพลไปและเพราะการโดนพี่สาวตำหนิอันนี้แหละครับที่ทำให้น้องเมกพลของเราเนี่ยอยู่เฉยๆไม่ได้เมกพลเลยเลือกที่จะเดินไปโรงพยาบาลด้วยตัวเองเพื่อไปดูอาการคุณแม่ให้ได้จนกระทั่งอาการสู้แดดของซัดจังนะครับจางลงเธอก็เพิ่งรู้ตัวว่าเธอได้ทำสิ่งที่แย่ที่สุดกับน้องสาววัย4 ขวบไปซะแล้วทำให้ซัดจังกับคนในหมู่บ้านเนี่ยต้องออกตามหาเมกพลกันทั้งหมู่บ้านจนได้เจอรองเท้าของเด็กเล็กข้างหนึ่ง ลอยอยู่กลางสระน้ำ ถ้าคุณกำลังหาอนิเมะสักเรื่องที่มันให้มากกว่าความบันเทิง totoro เพื่อนรักเรื่องนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นครับ รองเท้าข้างนั้นจะใช่ของน้องเมกพลหรือเปล่า และเมื่อเพื่อนบ้านที่แสนน่ารักอย่างซัดจังต้องลำบาก totoro กับผองเพื่อนจะช่วยได้ไหม ทุกคนต้องมาลองติดตาม totoro เพื่อนรักได้ทั้งใน Netflix และในรูปแบบแผ่น DVD เลยนะครับ และถ้าคุณได้ดูหนังเรื่องนี้เมื่อไหร่นะครับซาเอะการันตีเลยครับว่าคุณจะอยากดูผลงานอื่นของ studioghibli แน่นอน เพราะผลงานถัดจากลาพิวต้าและ totoro นะครับมีเรื่องหนึ่งรอคุณอยู่ นั่นก็คืออนิเมะเรื่องโฮโตรุโนะฮากะหรือในชื่อที่ทุกคนรู้จักกันดีอย่างสุสานหิ่งห้อยนั่นเองครับ ซึ่งเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่ซาเอะชอบมากๆและผูกพันมากๆเลยล่ะครับ ถ้าใครอยากฟังซาเอะมาป้ายยากระเก็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับของเรื่องนี้หรือเรื่องอื่นๆของจีบีเนี่ยทุกคนลองคอมเมนต์กันมาได้นะฮะซาเอะจะทำออกมาเป็นตอนเดี่ยวๆของสุสานหิ่งห้อยไปเลย ถ้าอยากดูนะครับก็อย่าลืมกดแชร์คลิปนี้เยอะๆนะครับและจริงๆเนี่ยมีอีกหนึ่งเรื่องในยุค 80 ของจีบีนะฮะอย่างเรื่องกิกิเดลิเวอรี่นั่นเองนะครับซึ่งเรื่องนี้นะครับมันก็เกี่ยวกับคุณฮายาโอะเต็มๆครับเพราะแกเป็นผู้กำกับเรื่องนี้ด้วยนะฮะเรื่องนี้ก็ดีมากๆนะครับแต่เหตุผลที่ซาเอะหยิบเรื่อง totoro มาเล่าเนี่ยก็น่าจะรู้ใช่ไหมครับว่าทำไม ถ้ายังไม่รู้อีกนะครับลองดูตอนที่โลโก้ในหนังจีบีเนี่ยกำลังจะขึ้นมาทุกเรื่องสิฮะนั่นแหละครับคือเหตุผลที่ผมหยิบเรื่องนี้มาป้ายยาแทน และใน EP ต่อไปนะครับซาเอะจะเล่าเรื่องราวของคนสำคัญในจีบีคนไหนต่อ ในช่วงที่ studioghibli นะครับเข้าสู่ยุค 90 ทุกคนก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะครับเพื่อให้คลิปต่อไปเนี่ยมันมาเร็วๆ ส่วนใครที่ยังรอคลิปฟูจิวาระโนซาอิของช่องซาเอะอยู่นะครับก็ขอให้รออีกแป๊บหนึ่งนะครับเพราะคลิปต่อไปเนี่ยเป็นคลิปของซาเอะแล้วล่ะฮะผมบอกเลยนะครับว่าผมดีใจมากที่มีคนรอคลิปผมอยู่เนี่ยและสำหรับวันนี้ครับผมซาเอะกับรายการ Me Station ก็ต้องขอลาไปทำคลิปประวัติตัวละครในมังงะกันก่อนสำหรับวันนี้ลาไปจริงๆแล้วครับบ๊ายบายครับ